เป็นไปตามความคาดหมายนะคะว่าน้ำจะทะลักมายังพื้นที่ของบางบาลพระนครศรีอยุธยาช่วงกลางดึกค่ะซึ่งมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะนั่นแหละค่ะทำให้คันดินกั้นน้ำที่ชาวบ้านปั้นขึ้นมาในทุกๆปีไม่สามารถที่จะต้านทานแรงน้ำได้ดิฉันอยากจะย้อนไปดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมากันค่ะเพจข่าวอโยธยานะคะได้บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้ระหว่างที่มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไหลทะลักกัดเซาะคันดินกั้นน้ำในพื้นที่หมู่1หมู่2ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระยะทางยาวที่น้ำได้กัดเซาะคันดินแตกเป็นระยะทางยาวเกือบ3เมตรด้วยกันค่ะน้ำได้ถลายลักท่วมข้ามถนนส่งผลให้ชาวบ้านต้องเร่งแจ้งเตือนให้ประชาชนนะคะไม่สัญจรผ่านตรงนี้แล้วก็ให้กรมชลประทานแล้วก็กรมทางหลวงมาอุดช่องโหว่โดยการใช้ดินมาปิดทับอีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้จุดนี้ก็มีน้ำไหลล้นกระสอบทรายบิ๊กแบ็กมาแล้วนะคะมีการปิดกั้นอยู่แต่หลังจากที่เมื่อคืนนี้มวลน้ำสูงสุดได้มาที่พระนครศรีอยุธยาก็ทำให้ต้านทานแรงน้ำไม่ไหวค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาดูภาพบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เป็นภาพเมื่อเวลาประมาณช่วง6 โมงเช้านะคะแต่นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งที่จะนำรถแบ็คโฮค่ะ กำลังตักดินที่นำมาเสริมเป็นดินเดี่ยวนะคะเสริมคันดินให้สูงขึ้นระดับความสูงของน้ำที่อยู่ในคันกั้นน้ำกับนอกคันกั้นน้ำต่างกันราวๆ1 เมตรค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งน้ำเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยถ้าสังเกตด้วยสายตาวันนี้ดิฉันมาประมาณเมื่อวาน20 เซนวันนี้อย่างน้อยก็น่าจะประมาณ40 เซนติเมตรได้เลยนะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะจึงทำให้น้ำเวลาจะมาพื้นที่บางบาลก็จะไหลมากองกันตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ซึ่งคันดินที่อยู่ตรงนี้ถือว่าเปราะบางมากที่สุดในพื้นที่ของบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานดิฉันมีโอกาสไปสำรวจในพื้นที่นี้มาอยากชวนดูภาพมุมสูงกันสักนิดนึงค่ะจะได้เห็นสภาพความสูงในพื้นที่ของพื้นที่บางบาล ทุกหลังคาเรือน 100% นะคะถูกน้ำท่วมจมมิดหลังคาเรือนแล้วค่ะน้ำในครั้งนี้อย่างที่เรารู้กันไม่เท่ากับปี54เลยนะคะแต่ความรุนแรงไม่ต่างกันเลยค่ะชาวบ้านบอกว่าปี54เนี่ยน้ำท่วมระดับนี้เหมือนกันมันก็เลยทำให้ชาวบ้านหนักใจนะคะก็เลยตั้งคำถามไปถึงการจัดการน้ำเหมือนกับที่ชาว ปิดไฟแดงไปปิดถนนกันเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะว่าน้ำมันท่วมรุนแรงมากขึ้นขณะเดียวกันบ้านเรือนตอนนี้ชาวบ้านเปรียบเปยค่ะคุณพิมพิมลคุณจีรัชตาคะบอกนะคะว่าตอนนี้ดีดบ้านสูงเท่าต้นมะพร้าวต้นตาลแล้วแต่ก็ไม่รอดนะคะน้ำได้ท่วมไปถึงชั้น2ของบ้านเหมือนเดิมค่ะดังนั้นสิ่งที่ชาวบ้านบอกนะคะว่าถ้าจะทำได้ก็คงต้องย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้แต่ก็ไม่มีกำลังเงินทุนที่จะไปซื้อบ้านใหม่นะคะนี่ก็เป็นปัญหาภาพรวมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลุ่มต่ำบ้านกลุ่มบางบาลพระนครศรีอยุธยาซึ่งนักวิชาการเตือนค่ะคุณพิมพิมลคุณจิรัชตาค่ะว่า คันดินที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ต้องเตรียมรับกับคันดินที่อาจจะแตกนะคะหากฝนตกในพื้นที่เหนือพระนครศรีอยุธยาหรือพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะนี่เป็นสถานการณ์ที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ